พี่กวีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างที่ ESG พี่กวีจะซื้อตัวไหน
ดีใจจัง
ซื้อตัวไหน ซื้อตัวไหน <laughs> ลดหย่อน300,000ถือได้ 5 ปี
<laughs> เอ อดีใจจังเพราะว่าจริงๆเราก็รอกันมาเดือนหนึ่งแล้วนะก็สุดท้ายก็ออกมา
ค่ะ ใช่
คือเอางี้ก่อนนะครับ วันนี้ที่จริงๆที่หุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นลดลงเพิ่มขึ้นลดลงเนี่ยเป็นภาพสะท้อนถึงการปรับความเสี่ยงของนักลงทุนสถาบันในประเทศเลยนะ เรา
อืม
เห็นชัดเลยใช่ไหมครับว่า
ค่ะ
ตั้งแต่เรามีเรื่อง EA เกิดขึ้น นะครับปรากฏว่านักลงทุนสถาบันเนี่ยเขาขายมา10 วันติดเลยนะหลังจากที่มีเหตุการณ์เรื่อง
อืมอืม
EA เพิ่งจะกลับมาซื้อเมื่อวันศุกร์ที่แล้วแล้วสุดท้ายกลับมาขายใหม่ <laughs> เข้าใจได้คือ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ EA ตัวเดียวนะครับที่อยู่ใน Set 50 มันหมายรวมถึงว่า สถาบันในประเทศเนี่ยเขาต้องมีปรับกลยุทธ์ด้วยเพราะว่าเชื่อได้เลยนะครับว่าในหลายๆกองทุนเนี่ยมันจะมีหุ้นตัวกลางตัวเล็กเยอะโดยเฉพาะมอนหุ้น IPO เพราะจริงๆกองทุนรอบนี้เข็ดไปนานเหมือนกันไม่กล้ารับหุ้น IPO คือเข้ามาแล้วด้วยหลักการของกองทุนน่ะเข้ามาแล้วต้องถือต่อถูกไหมครับมันไม่สามารถที่จะเข้ามาปุ๊บเปิดตลาดเข้า
ค่ะ อืม ล่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
IPO วันแรกแล้วเขาขายเลยได้มันเหมือนเขาพิจารณาแล้วว่าหุ้นตัวนี้เหมาะกับการซื้อลงทุนระยะยาวไม่งั้นเขาตอบกลตเวลาตรวจสอบลำบากนี่คือที่มาว่าทำไมเขาถึงมีหุ้นกลางหุ้นเล็ก อยู่ในพอร์ต เขาก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเหมือน EA ในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องกำจัดให้สิ้นซากถึงแม้ว่ามันจะไม่เยอะนะครับแต่ว่ามันก็ทำให้
อ๋อ ว้าย ค่ะค่ะ
อันนี้เป็นการแค่ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าทำไมอยู่ดีๆเนี่ยเอ๊ะกองทุนขายเยอะขนาดนี้แต่ถ้ามองในมุมอีกมุมหนึ่งก็
ค่ะ
กองทุนก็น่าจะขายหรือปรับ กลยุทธ์ความเสี่ยงเพื่อรับไอ้กรณีแบบ
ค่ะ
EA ไปพอสมควรละแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเจนคือต่างประเทศซื้อนะมอนอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นอาทิตย์แรกที่ต่างประเทศซื้อหุ้นไทยแล้ว
อืม
2 วันที่ผ่านมาต่างประเทศก็ซื้อหุ้นไทยนะครับในยามที่หุ้นปรับตัวลดลงนะครับเมื่อวานนี้ต่างประเทศก็ซื้อหุ้นไทย
ค่ะ
แสดงให้เห็นว่ามันมีการโยกสินทรัพย์จริงโอเคมันเรื่องของ
ค่ะ
uptick rule เรื่องหนึ่งแต่ผมว่า uptick rule เนี่ยอาจจะไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับแต่ว่าที่เขาซื้อเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าด้วยเหตุผลง่ายๆครับว่า
อืม
หุ้นที่เป็นเทคโนโลยีสต็อกตอนนี้ เริ่มมีประเด็นมากขึ้นดีกว่า
เสี่ยง อืม
คือคำถามว่าโตต่อได้ไหมโตต่อได้แต่ถามว่าจะโตต่อด้วยฐานที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยมันไปต่อได้ไหมแล้วก็เริ่มมีการตั้งคำถามกันมากขึ้นในตลาดนะครับว่าเพราะว่าหลายๆเทคโนโลยีออกมาบอกครึ่งปีหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือเริ่มมีคำถามขึ้นมาว่าที่คุณลงทุน
ค่ะ
AI ไปอะและ NVIDIA ได้ไปเต็มๆเลยอะ ไอ้พวก Microsoft Google Amazon Meta อะไรก็ตามเนี่ยที่เป็นบริษัทที่รับชิป
อืม
จาก NVIDIA ไปอะ หรือ TSMC ไปอะ หรือ ASML นะครับของเนเธอร์แลนด์ไป
AS อ่าอ่าใช่
คืออันนั้นคือต้นน้ำนะ TSMC คือต้นน้ำแล้วก็ ASML นี่ต้นน้ำกว่า
ไต้หวัน
แล้วคนที่ต้นน้ำต่อมากลางน้ำดีกว่าก็คือ
อืม
NVIDIA ปลายน้ำคือ Meta Amazon Google Microsoft
อ่า แพลตฟอร์ม
อะไรแหละ ก็เริ่มมีการตั้งคำถามว่าไอ้สิ่งที่คุณลงทุนไปอ่ะมันคุ้มค่าไหมมันคุ้มค่าการลงทุนหรือเปล่าหรือมันจะไปต้องทำอันนี้เข้าใจแต่มันสามารถที่จะ
อ่า อืม
turn เป็นกำไรได้ในอนาคตไหมวันนี้เนี่ย ChatGPT หรือว่าตัว AI ในมือถือแต่ละแห่งเนี่ยถามว่าเอ๊ะมันทำกำไรได้จริงหรือเทียบกับ Google Search สมัยก่อนที่กว่าจะหากำไรได้นะครับ อันนี้ก็เลยเป็นการตั้งคำถาม แล้วก็เริ่มมีความกังวลกันว่ามันอาจจะไม่คุ้มค่าการลงทุนก็ได้ถึงแม้จะมีกำไรนะครับ แต่อาจจะไม่คุ้มค่า แล้วก็ฐานกำไรที่ใหญ่มันก็ไม่รู้จะโตยังไงนะครับ
เออ
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้หุ้นเทคโนโลยีเนี่ยเริ่มมีการขายทำกำไรและโยกมาหุ้นกลุ่มที่เป็น defensive เป็นปันผลมากขึ้นอันนี้ผมว่าหลายๆนักวิเคราะห์คงพูดกันไปละ ซึ่งเราก็พูดไปก่อนหน้านี้แล้วแหละว่าเฮ้ยมันมีการโยกที่ผ่านมาเนี่ยเราต้องยอมรับว่าประเทศไทยเราแพ้ตลาดหุ้นทั่วโลกเลยหลักๆเลยหลักๆเลยคือ เราไม่มีหุ้นอะไรที่เขาน่าสนใจ วันนี้เราต้องบอกนิดหนึ่งว่าถ้าความน่าสนใจของหุ้นเหล่านั้นที่เราเคยไม่มีแล้วเขาเลิกสนใจกันไป มันก็เป็นโอกาสของหุ้นไทยที่มีโอกาสได้ เพราะฉะนั้นผมว่านะ ถ้ากองทุนปรับตัวปรับ สถานะการถือครองหุ้นของเขากองทุนในประเทศนะครับได้แล้วเนี่ยแล้วก็ประกอบกับการเคลื่อนไหวของเงินทุนในต่างประเทศ
เออ
ที่จะเข้ามาหาหุ้น defensive dividend หรือ value stock มากขึ้นประเทศไทยจะได้รับอานิสงส์ อีกเรื่องหนึ่งก็ถ้าเป็นภาพในมุมกว้างขึ้นไปอีกก็จะเป็นเรื่องของการลดดอกเบี้ยของประเทศสหรัฐอเมริกาเดี๋ยวจะมีผลประชุมนะครับภายในอาทิตย์นี้ก็โจโรมพาเวลคงยังไม่ลดนะครับ
อ่า
แต่ตลาดคาดการณ์แล้วว่าการประชุมครั้งหน้ากันยานี้คือ
กันยา
100%แล้วนะ 100%ไม่ลด 0.25 ก็ลด 0.5 แต่ผมคิดว่าลด 0.25 ก่อนละครับ ลองตลาดเล่น ๆ ดูก่อน แต่ว่าการลดครั้งแรกเนี่ยมันมักจะตามมาด้วยการลดไปเรื่อยๆนะครับ การลดไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมีอ่อนค่าลง ซึ่งไม่แปลกใจเราเริ่มเห็นทิศทางของสินทรัพย์ที่แทงตรงกันข้ามกับดอลลาร์ขึ้นหลายหลายสินทรัพย์เลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็น ตัวทองคำหรือว่าตอนนี้ก็เริ่มมีตลาดใหม่ก็คือคริปโตเคอเรนซีก็คือพูดง่ายๆคือแทงตรงกันข้ามกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ แต่ถ้าเป็นในตลาดหุ้นเนี่ยคนที่แทงตรงข้ามกับค่าเงินดอลลาร์ได้ก็เป็น
เออ
emerging market นะครับเพราะฉะนั้นหุ้น
อืม
emerging market ก็จะได้รับ benefit ในเรื่องนี้ด้วย แล้วประเทศไทยก็เป็นประเทศที่
อ่ะ
under value แต่หลายคนก็บอกนะครับว่าเอ๊ะประเทศไทยเราเป็น
Imagine
emerging market แล้วเรา under value แล้วทำไมเกาหลีเกาหลีนี่ต้องแยกไปนะครับเกาหลีก็เป็น develop market เพราะฉะนั้นเขาต้องไปสู้กับพวก heavyweight ครับ <laughs> เขาไม่ได้มาสู้เราครับ
ตัวนะ
เราต้องสู้กับจีนจีนถูกกว่าเรานะครับ
เออ อ๋อ
แต่นอกจากจีนที่ถูกกว่าเราแล้วเนี่ย
อ๋อ
พอๆกับเราก็อาจจะมีเวียดนามนะที่เหลือก็ดูแบบแพงกว่าเรา ในอาเซียนเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะแพงกว่าเรานะครับงั้นถ้ามองในมุมนี้ตลาดหุ้นไทยในฐานะหนึ่งใน
มาเลเซีย
emerging market แล้วก็ถูกนักลงทุนต่างประเทศบูลลี่มาตลอดเหมือนโฆษณา Apple นะครับ <laughs> เอ้ยมันสะท้อนภาพกันนะมันสะท้อนภาพกันนะครับว่า
คนที่ไทย เออ เออ
เขายังมีจิตใต้สำนึกที่ว่ามองประเทศไทยยังเดินทางด้วยช้างอยู่อะไรประมาณนี้
เขามอง อืม
แต่ก็เข้าใจได้เพราะวันนี้เองคนไทยเองถ้าถามถึงว่าแล้วแอฟริกาเป็นยังไง ถ้าใครไม่เคยไปแอฟริกาเราก็จะบูลลี่เขาใช่ป่ะแต่จริงๆถ้าใครเคยไปแอฟริกาเราจะรู้ว่าเฮ้ยขอโทษนะประเทศเขาก็
ใช่ พี่ช้าง
ไม่ด้อยนะเขาไม่เจริญนะไอ้เขาไม่ได้ไม่เจริญนะเราอาจก็จะแบบเราก็มีความเป็นบูลลี่
เจริญ อืม
ในตัวของแต่ละคนนะเนาะเพราะว่าความรู้นี่แหละผมเคยดูคลิปหนึ่ง เขาถามว่าเขาบอกว่าคุณเกลียดเกาหลีเหนือมากใช่ไหมคนอเมริกันน่ะเกลียดมากบอกว่าแล้วคุณรู้ไหมว่าเกาหลีเหนืออยู่ที่ไหนในแผนที่โลก <laughs> ทุกคนชี้ไม่ถูก <laughs> ขำดีเหมือนกันนะ
โดน
อ่ะแต่เขาบูลลี่ตลาดหุ้นไทยมาก็เป็นข้อดีอะครับเพราะว่าใน2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรา
ล้างสมอง ค่ะ
underperform สุดแล้วก็ถูกนักลงทุนต่างประเทศขายมามากที่สุดถ้านับปีนี้ก็แสนกว่าล้านแต่ถ้านับย้อนหลัง10ปีตั้งแต่ปี2014ถึง2024เราก็ถูกขายมา1ล้านล้านบาท ไม่รู้ว่าจะมีใครขายได้มากกว่าเราแล้วนะ <laughs> ตลาดหุ้นทั่วโลก
เยอะมาก
ตรงเนี้ยผมว่าเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะเป็นจุด turn ของตลาดหุ้นไทยแต่ก็พูดเหมือนเดิมครับว่าเราค่อยๆ step by step ดีกว่านะ
ค่ะ
เพราะว่าคือผมเชื่อว่าการเมืองในประเทศในเดือนนี้มันจะทำให้ตลาดหุ้นผันผวนอยู่ช่วงหนึ่งแต่ผมเชื่อว่า 1,280 ไม่หลุดก็คือ low เดิมทำไมผมพูดอย่างนั้นคือการเมืองเข้ามาคุณเศรษฐาจะหลุดหรือไม่หลุดเนี่ย ถ้าขออย่างหนึ่งที่ไม่มีถ้าไม่มีการยุบสภาก่อนวันที่14สิงหา นะครับหลุดหรือไม่หลุดเนี่ยเดี๋ยวก็หานายกใหม่ได้หรือนายกคนเดิม เดี๋ยวมีรัฐประหารนะครับเพราะมัน จะสะดุดไปหมดเลยดังนั้นถ้าไม่มี2เรื่องนี้เนี่ยแล้วซึ่งผมเชื่อว่าไม่มีวันนี้ 80-20 เลยผมคิดว่า80ไม่มี90เลยดีกว่าว่าไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวใช้เวลานิดนึงในการหานายกใหม่และสุดท้ายเดี๋ยวงบประมาณปี68ก็จะผ่านนะครับ เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะบางทีนายกก็อาจจะไม่ได้สำคัญกับการกระตุ้นเศรษฐกิจเท่าไหร่เนาะ <laughs> จริงๆมันก็ไม่ได้ยากอะไรนักหนาเราในการที่จะทำโครงสร้างพื้นฐานกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะว่า มันไม่ได้ซับซ้อนขนาดนั้นผมว่าที่ซับซ้อนกว่าคือเรื่องการปฏิรูปการศึกษาอันนี้ซับซ้อนกว่าแต่ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจการปรับโครงสร้างพื้นฐานหรือว่าจะสร้างให้เศรษฐกิจหรือจะอนุญาตให้ต่างประเทศมาลงทุนผมว่ามันไม่ได้ยากเกินกว่าที่ต้องใช้นายกระดับไฮเอ็นอะไรขนาดนั้นแล้วครับมันก็พอประมาณได้กลางๆก็พอได้ เพราะฉะนั้นถ้างบประมาณปี68ผ่านปีหน้าเศรษฐกิจไทยเราก็น่าจะโตได้ดีนะครับต่อให้ไม่มีดิจิตอลวอลเล็ตปีหน้าผมก็เชื่อว่าเศรษฐกิจไทยโตเกิน 3% ปีหน้านะครับปีนี้น่าจะได้ประมาณสัก 2.5 ถึง 2.7 โอเคแล้วแหละนะครับค่า 2.5 ถึง 2.7 นั่นหมายถึงว่าครึ่งปีแรกเรา 1% กว่านะอย่าลืม นั่นหมายว่าครึ่งปีหลังเรา3นะ เราจะเห็น 4ในไตรมาส
ค่ะ
4นะเห็น 4% ในไตรมาส 4นะ
โอ้
คือนักท่องเที่ยวเนี่ยล่าสุดเยอะๆล่าสุดเนี่ยเราได้นักท่องเที่ยว20ล้านคนแล้วนะ
เยอะนะ จากสอง
แต่วันนี้
ค่ะ
AOT เนี่ยเสียดายเนาะ AOT มาประกาศข่าวเรื่องของไอ้การยกเลิกพื้นที่ ตัวขาเข้าซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกนิดนึงก่อนนะครับว่ามันดีในระยะยาวเพราะว่าการคืนพื้นที่คือการเพิ่มพื้นที่ <laughs> เข้าใจไหม การคืนพื้นที่ที่ได้ตังค์คือการได้พื้นที่ในส่วนกลางมากขึ้น ซึ่งในต่างประเทศถ้ามอนเคยม่อนก็คงเดินทางไปต่างประเทศหลาย ๆ ที่นะครับท่านผู้ชมก็คงไปหลาย ๆ ที่ เราจะเห็นว่าพื้นที่ส่วนกลางของหลาย ๆ สนามบินใหญ่มากนะ อย่างใหญ่เลยคือไอ้เอาแค่ที่ที่เขานั่งเสียบปลั๊กชาร์จอะระหว่าง gate อะโอ้โหมันแบบมหาศาลแต่เราดันกั้นไปด้วยร้านค้า
อืม ล้านค่ะ
เออ ในขณะที่ประเทศอื่นเนี่ยเขากั้นไปด้วยที่นั่ง แต่ว่าต้องบอกตามตรงว่ามันจะทำให้เรารับผู้โดยสารได้มากขึ้นนะ เราสามารถที่คือถ้าปีหน้า 40 ล้านจริงแล้วปีถัดไปถ้า 45 ล้านเนี่ย ปีถัดไปนี่เราจะไม่มีพื้นที่ส่วนกลางรองรับ
ค่ะ
แล้วห้องน้ำก็จะไม่มีที่รองรับนะครับ จะกลายเป็นว่าสนามบินเราเนี่ย
อืม
จะไม่ถูกเลือกเป็นสนามบินในการ transfer อันนี้สำคัญ
อืมอืมแน่นอืม
คือไอ้เรื่อง ใช่เพราะว่ามันแน่นเพราะว่าเขาสนามบินจะเลือกเฮ้ยฉันไม่เลือก ฮ่องกงดีกว่าไหม
สังฮีอ่าอ่า
เออฉันไม่เลือกสิงคโปร์ดีกว่าไหมอะไรเงี้ยไม่เลือกไทยแต่ถ้าจริงๆอะไทยเรามี
ค่ะค่ะ
opportunity ถ้าเขาเลือกเรา นั่นก็หมายถึงว่าเราก็มีโอกาสที่จะรับสาย flight สายการบินแล้วก็เผอิญรันเวย์ที่3มันจะมาด้วยรันเวย์ที่4จะมาด้วย ถ้าคุณไม่ทำแบบเนี้ยในอนาคตคุณเหนื่อย ก็รีบทำก่อนแล้วถูกแล้วผมว่า AOT ในระยะยาวก็ยังเป็นหุ้นที่น่าลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าลงมาวันนี้มันก็เหลือคำถามแล้วหุ้นอะไรผมว่า
อ่าลองแบบ อืม
AOT นี่แหละ
พอมันลงใช่ไหมพอมันลง
มันลงไงนะฮะมันลงแล้วก็หุ้นที่กำไร new high แล้วยังไม่
แล้ว เออ
high เนี่ยกำไรรายได้ยังไม่ high แต่กำไรจะออกมาดีอย่างพวก CPN หรือแม้กระทั่งตัวมิ้นวันนี้ก็ลงใช่ไหมไอ้ลงมาต่ำกว่า
เออ
30 ก็อย่างเราเคยคุยกับเขาต่ำกว่า 30 ก็เป็นโอกาสที่ดีในการลงทุน แล้ว BDMS ไปประมาณที่จะ 25 นะแล้วจริงๆแถวเนี้ยเป็นโอกาสที่เราจะลงทุนแตะๆครับเป็นการลงทุนที่น่าจะสนใจครับในช่วงเวลานี้และไตรมาส
อืม แต่
3กำไรของโรงพยาบาลจะดีด้วยนะครับนักท่องเที่ยวมาเยอะขนาดนี้ ก็วันนี้ก็แนะนำเป็น BDMS เป็น CPN แล้วก็ AOT ครับ
เอาแล้วมิ้นท์ล่ะ
มินก็ได้ครับมินก็ได้ครับก็จริงๆแล้วมันก็
อืม มันต่ำกว่า30 บาทใช่ไหมที่พี่กวีบอกเออต่อ
เอา 30ใช่ใช่ใช่ถ้ามองระยะยาวผมว่าโอเคจริงๆมินเนี่ยเป็นโรงแรมที่ได้ประโยชน์
เขาเยอะ
จากโอลิมปิกนะ
ยุโรปฮะ
แล้วรายได้หลักๆของเขาเนี่ยของโรงต่างโรงแรมเนี่ย80%ก็มาจากยุโรปนะครับ
ค่ะ 80%
ยุโรปวันนี้ต้องบอกนิดนึงว่าการท่องเที่ยวดีมาก การท่องเที่ยวดีมาก และอีเวนต์เขาเยอะไปหมดไม่รู้อะไรนักหนาประเทศนี้นะครับแต่ว่าไปแล้วก็ต้องระวังกระเป๋านิดนึงนะครับ
ค่ะ อื มอืม อ่า
แต่กระเป๋าตัวเองนิดนึงเพราะว่าวันนี้นักกีฬาโอลิมปิกจะโดนขโมยอะ
อ่า
<laughs> ประเทศนี้อยู่ยากจริงอยู่ประเทศไทยดีกว่า
อืม
อ่ะแต่ก็ทำให้นักท่องเที่ยวดีขึ้นแล้ววันนี้หลังๆเนี่ยถ้าเราสังเกตดูให้ดีนะครับ
อืม
เริ่มมีการสกัดกั้น Airbnb มากขึ้น
อ๋อ
อืม
ไม่ให้เกิด
เพราะว่า มันมาตรฐานนะครับ มาตรฐาน
อืม
แล้วก็ด้วยภัยอันตรายที่เกิดขึ้นในแต่ละประเทศแม้กระทั่งอีเวนต์ในประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างยุโรป ยังมีประเด็นเรื่องของการขโมยสิ่งของกัน เพราะฉะนั้นการไปอยู่ Airbnb แล้วไปอยู่ในเกสต์เฮาส์ที่แบบ ไม่มีการดูแลคุณภาพเนี่ย ผมว่ามันลำบากแล้วคนที่ได้รับ สเปนเขาออกมายิงจิ้วๆใช่ไหมเขาออกมายิงปืนฉีดน้ำไล่นักท่องเที่ยวอะครับ
ประท้วงอืม
จริงๆเขาไล่ของส่วนที่เป็น Airbnb นะครับเขาไม่ได้ไล่ของโรงแรม5ดาว4ดาวนะครับเพราะว่า
อืม อืม
คนที่เข้าไปแย่งบ้านเขาอยู่อ่ะคือ Airbnb
แต่ไม่ก็เช่าบ้านแพงอืม
แล้ว เขาไปอยู่ชุมชนเขาไงคือคุณแม่งหิ้วกระเป๋ามาแล้วไม่อยู่ในบ้านข้างๆฉันอะ
อืม
แล้วส่งเสียงโหวกเวกโวยวายแล้วจากไปแล้วก็ทำสกปรกเขาไม่ได้อยู่ในชุมชนไงเขาก็ไม่ได้แคร์ชุมชนอะแต่เขาไปอยู่ร่วมกับชุมชนแต่ในขณะที่โรงแรมอะเขาแยกส่วนออกมา
อืมอืมอืม
อันเนี้ยครับที่รับการต่อต้านเนี่ยในยุโรปเนี่ยคือพวก
ค่ะค่ะ
Airbnb เพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็น
ว้าว
demand ใหม่ๆที่จะเข้าโรงแรมในทางยุโรปผมว่ามิ้นเองก็น่าสนใจคือถ้าคุยในเรื่องของ
อืม
business model ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะพบว่า timing ในการซื้อของตลาดหุ้นไทยเนี่ยถ้ามันจะลงไปอีกก็ช่างมันแล้วอะผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทยอยซื้อหุ้นดีๆเถอะ
เออ
มันกำไร new high กันไปหมดแล้วแต่ว่าราคามันแบบ เตี้ยติดดินน่ะนะครับ
ใช่ค่ะก็บอกว่าหลายคนก็บอกว่าตลาดหุ้นไทยมันยังไม่ลงแบบ bottom นะ bottom ที่1,200 ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
ก็เป็นไปได้เป็นไปได้ คือผมไม่ปฏิเสธเรื่องการที่ว่าตลาดหุ้นจะลงหรือไม่ลงแต่ผมเพียง
อ่าอ่า
ผมแค่เอาสาเหตุและผลในการที่จะลงทุนระยะยาว โอเคมันมี
ค่ะ
downside คือ CPALL แต่50ไปได้ฮูโนอะไรเงี้ยแต่โอเคนะมันก็ downside 10%ถูกไหมจากวันนี้ 50ลงไป50ก็10%แต่ถามว่าถ้ามันมี
ค่ะ
upside มันคือ40-50%เลยนะสำหรับ upside ที่มันจะเกิดขึ้นดังนั้นเรามองว่าเอ้ย downside มันอาจจะ limit เมื่อเทียบกับ upside แต่แน่นอนครับถ้ามันไม่มี
ค่ะ
upside เลยนะครับถ้าราคามันไม่ลงมันณเลเวลวันนี้อะถ้าราคาไปค้างอยู่70-80 บาทผมก็ไม่มาแนะนำให้ซื้อ CPALL หรอก ถูกไหมครับหรือ CPN หรืออะไรพวกนี้หรอกแต่ มันเป็น timing ในการที่เราจะเริ่มสะสมอีกเอ็มโควิดเองยังไม่ต่ำขนาดนี้เลยนะราคา มัน too much very much
เจ็บ ปวดมันเจ็บปวดใช่ใช่
เออ too much very much อะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็บอก1,200 ก็ไม่เป็นไรจะต่ำกว่าก็ไม่เป็นไรทยอยซื้ออย่าไปซีเรียสยิ่งคนไม่มีหุ้นในพอร์ตเลยแต่ถ้าคนมีหุ้นในพอร์ตก็ใจเย็นๆนะครับส่วนเก็งกำไรก็เนี่ยที่มอนถามอะใครจะมาเขาจะซื้อ
แล้ว ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ESG จะซื้ออะไรก็ต้องเห็นหุ้นใหญ่หุ้นเล็กตรงนี้ลืมไปเลย
อืม
Stark EA JKN และอีกหลายๆตัว ผมว่า
<laughs>
เข็ดอะเข็ดอะเข็ดสำหรับ VI รุ่นใหม่อะเข็ดอะนะครับ
เออ ค่ะค่ะเออ แต่ก็เป็นหุ้นตัวใหญ่แล้วก็เป็นหุ้นที่ฐานธุรกิจในประเทศใหญ่ๆนั่น AOT นะฮะทุนแล้วก็ BDMS CPN
ครับขนาด BBL เห็นไหมสังเกตดิ BBL 130 เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เราแนะนำ 130ขยับขึ้นมาเฉยเลยเห็นไหมบอกว่า130มันคือฐานที่แบบเฮ้ยมึงจะให้ต่ำกว่านี้เหรอ
อ่า ก็ขยับขึ้นมา
downside risk ก็ไม่น่าเยอะสุดท้ายเด้ง ใช้กลยุทธ์นี้แหละครับวันเมื่อวานนี้
ค่ะ
CPALL ลงเยอะวันนี้อยู่ดี CPALL เด้งวันนี้ AOT ลงเยอะเชื่อไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ AOT เด้ง
ค่ะเพราะ
เพราะทุกคนมองแค่สั้น
ไอตัว TESG นี้มันก็ต้องตามหลักเกณฑ์ก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ใน SET 50ใช่ไหมคะพี่
ใช่แล้วต้องซื้อ AOT ก็เป็นหนึ่งในพอร์ตอยู่แล้ว
อืม
ยังไงเขาก็ต้องมาซื้อ
แบงก์ก็ยังอยู่แบงก์ก็อยู่
แบงก์ก็ยังอยู่แบงก์นี่
ครับ
ESG ดีเลย BBL K Bank SCB นี่ Triple A
CPR อ่าอ่า
เพราะว่าเขาไม่ได้ปล่อยคาร์บอน
เพราะเขา ไม่ปล่อยคาร์บอนอ่าใช่ใช่
ใช่เขามีแต่สูบซับคาร์บอนก็โดยใช้พนักงานดูดคาร์บอนเข้าไป
ค่ะ ค่ะ <laughs> คือเขาไม่มีต้นทุนในการที่จะมา manage ซื้อคาร์บอนเนาะอืมแต่เป็นเจ้าอื่นพวกพลังงาน
จริงๆเขาติดเดี๋ยวนี้ จริงๆติดโซล่าก็ได้คาร์บอนคืนด้วยอ่ะพูดจริงๆตามสาขาของธนาคารซึ่งไม่ได้ลงทุนอะไรเยอะแยะเลยผมเห็นที่กสิกรเนี่ยไอ้ลานจอดรถของสำนักงานใหญ่ของกสิกรอ่ะ
อ่าอ่าหลังคา อ๋อ
เขามีโซล่ากันหมดละ
ค่ะค่ะ
ถูก
อืม
ติดป้าผมก็ติดโซล่านะมอติดยัง
ยัง
ประหยัดโคตรเลยลองติดดู
จริงมาอ่าได้ได้ได้
อยากแล้วขายคืนได้ด้วยค่าบินลดไปครึ่งอ่ะคุ้มคุ้ม
เออ อ๋อ
คือผมเชื่อว่ารัฐบาลเนี่ยชุดใหม่มาเนี่ยนะหรือชุดเก่าเนี่ยนะ
ค่ะ
อุดเอาอุดหนุนเรื่องของติดโซล่าครึ่งคนละครึ่งดีกว่าปุ๋ยคนละครึ่งอีกนะโซล่าคนละครึ่งโอ้ย
อ๋อ แต่ที่บ้านนอกเมื่อน่ะติดตั้งแต่10-20 ปีที่แล้วนะ
เออติดรุ่นใหม่
เอาไว้ปั่นน้ำอ่ะเอาปั่นน้ำขึ้นอืมอืม
อ่าใช่ใช่แต่ว่าติดกับบางทีก็ติดกับกังหันอะไรเงี้ยวัน
อ่าใช่ก็ทำมา 10-20ปีแล้วแต่ไอ้ติดหลังคาเพื่อใช้ไฟอย่างนะ
ไฟถนน ใช่แต่ตอนเนี้ย work work ผมว่ารัฐบาลน่าสนับสนุนมากเลยแล้วก็คนที่จะอยากมันจะทำให้เศรษฐกิจหมุนเลยนะคุณพิชัยแกพูดเรื่องนี้นะแต่แกแบบช่วงนี้แกคงวุ่นวายอยู่กับ
อืมอืม อืมอืม ค่ะ ค่ะ
digital wallet อยู่แต่ผมว่าถ้าอยู่กันไปอ่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
ค่ะ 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 ได้เลย
นะครับโอเคครับ
แล้วพวก หุ้นที่เกี่ยวข้องกับพวกติดไอ้ไฟฟ้าเออะไรนะแผงโซล่า
มันก็บีกริม มันก็บีกริมจริงจริงๆเอาแบบอ้อมๆเลยก็แบบอ่ะคุณก็พูดถึงโฮมโปรได้ปูนกลางได้แต่ปูนใหญ่เอ้ยโทษทีปูนใหญ่ได้แต่ปูนใหญ่มันเล็กมากเลยรายได้โฮมโปรเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีเพราะว่าเขาก็ทุกสาขาก็จะมีโซล่า
อ๋อ GPS อ๋อ อืม
แล้วแต่แน่นอนครับณวันนี้ถ้าคุณยังไม่ไปสนับสนุนให้คนติดโซล่ามันก็ต้องเริ่มต้นแสนกว่าบาท200,000แล้ววันนี้ผมบอกเราตามตรงใครอยากจะติดไง
อืม
แต่ว่าถ้าคุณช่วยเขาแล้วก็ขายไฟคืนได้ผมว่าจะมีคนติดโซล่าได้มากขึ้นและสุดท้ายเนี่ยพวกเราก็จะมีไฟ ใช้ได้เยอะและช่วงกลางวันเนี่ยผลิตไฟได้เยอะถูกป่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าจริงๆหลายคนจะพูดว่าช่วง peak อยู่ช่วงเวลาไหนจริงๆช่วง peak ของการใช้ไฟอยู่ช่วงกลางวันนะ
อ่า
ไม่ใช่กลางคืนนะพวกเราคิดว่าเราอยู่บ้านเราใช้ไฟเยอะจริงๆไม่ใช่นะครับโรงงานใช้ไฟเยอะในช่วงทำงานช่วง
อืม อ๋อกลางวันเขาผลิต ค่ะ
ซึ่งถ้าเราสมมติว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงพีคเขาจะคิดค่าไฟแพงไงนั่นคือที่มาว่าทำไมแท็กซี่อ่ะจะต้องไปเข้าคิวตอน4 ทุ่มเพื่อชาร์จแบต สี่ทุ่มเที่ยงคืนเพราะฉะนั้นค่าไฟตอนนั้นมันถูกดังนั้นถ้าเราเอากลางวันเนี่ยให้ไฟเนี่ยจากโซล่าของบ้านชุมชนเนี่ยพุ่งเข้าไปที่การไฟฟ้ามากขึ้นค่าไฟช่วงพีคมันก็จะลดลงไงครับ
อืม อ่า
เราก็จะจ่ายค่าไฟลดลงโดยธรรมชาติซึ่งอันนี้ก็เสนอไว้ในฐานะที่ผมเผื่อจะได้เป็นรัฐมนตรีพลังงานแล้วก็ได้เป็นรองนายกดูแลด้านพลังงานในอนาคต
อ่า ก็ไปสังกัดพรรคก่อนสิ
โอ้ยเขาไม่รับผม
ได้
เขาบอกว่า
เออได้
คุณมาสายไหนผมบอกว่าผมก็มาสายมั่วครับพี่
เออก็มีสาย ปอ
<laughs> มันต้องมีสาย
สายทอ
แล้วสายของสายเออแล้วสายของสายอีกนะคือคุณเข้าไม่ถูกสายยังไงก็เข้าไปไม่ได้บอกโอ้แม่งชีวิต
สายอ ใช่ใช่เส้นค่ะขนาดสวเขายังมีสายเลยที่เขาเข้าไปเขาบอกสายไหนสายไหนที่เราเห็น
เพราะว่า เออ ไม่ผมถึงบอกว่าคุณเศรษฐาถ้าพูดจริงๆนะเขาก็เก่งนะคือเขาไม่ต้องเข้าสายไหนเขาเข้าสายตรง
นะ <laughs> อ่ะโลกใบนี้ช่างมันเถอะอ่ะหากินขอให้หุ้นที่พี่กวีได้นำ
<laughs> เออ โอเค ได้ครับ
AOT MINT BDMS CPN
อ่ะ
ได้ร่ำรวยใครเป็นนายกก็
ขึ้น ผมเชื่อว่า
แล้วแต่เขาล่ะ
ตลาดน่าจะ sideway up ได้ไทย ESG เนี่ยน่าจะหลายหมื่นล้านอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะพี่กวี
ใจเย็นๆอืมโอเคครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอ่ะก็
อ่าสวัสดีครับ
ฟังคุณกวีก็ได้ไอเดียในหลากหลายเรื่องกับการลงทุนระยะยาวสำหรับลงทุนที่ โอ้โหประเทศไทยมันขนาดนี้เลยโดนบูลลี่อย่างนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะก็ว่ากันนะก็